ISUZU หาดใหญ่ครับสำนักงานใหญ่ควนลังครับ
สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้มี รถ All New ISUZU Cab โฟร์ เกรด S อีกคันครับ เป็นสีขาวนะครับ ไปดูรายละเอียดกันครับว่าแต่งอะไรไปบ้าง เดิมๆเกรด S นะครับ ไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ มีไฟเลี้ยวที่แยกลงมาจากโคมไฟด้านบนนะครับ ไฟด้านบนก็จะเป็นไฟแบบฮาโลเจนนะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นสีเทาด้านนะครับ สติกเกอร์ cab โฟร์ก็จะเป็นแบบธรรมดานะครับ ยังไม่เป็นโครเมียมนะครับ ไฟเลี้ยวก็แยกจากกระจกมองข้างครับ เมื่อจับประตูรถก็จะเป็นสีเทาด้านนะครับ มาดูลายแม็กกันก่อนครับ ล้อด้านหน้า แม็กสีทองครับ ดุมสีน้ำเงินนะครับ ดุมหกครับ ซีรีส์ยางอยู่ที่ สองสี่ห้าสี่ห้า แซด อาร์ สิบแปด นะครับ ไปดูล้อหลังกันครับ มาที่ล้อหลังนะครับ ลายแม็กครับ สีทองดุมสีน้ำเงินครับ ดูซีรีส์ยางล้อหลังครับ ซีรีส์ยางล้อหลังอยู่ที่ สองสี่ห้าสี่ห้า แซด อาร์ สิบแปด นะครับ ขนาดเท่ากันนะครับ กับ ทั้งสี่ล้อนะครับ ยางขนาดไซส์เดียวกันครับ เกรด S ไฟด้านท้ายก็จะเป็นไฟแบบฮาโลเจนเช่นเดียวกันนะครับ ยังไม่เป็น แอล อี ดี นะครับ เป็นตัว standard ตัวเริ่มต้นนะครับ กันชนท้ายก็จะไม่มีนะครับ นิยมนำมาแต่งซิ่งนะครับ ตรงนี้ก็หากคุณลูกค้าสนใจก็ นำมาปรับเปลี่ยนได้นะครับ เป็น แอล อี ดี บางคนก็ออก เกรดในเกรดตัวธรรมดา แต่ว่าปรับเปลี่ยนไฟเป็นตัวท็อปขึ้นมาครับ กล้องมองหลังก็จะไม่มีนะครับ แต่เกรด S นะครับ สามารถติดตั้งเสริมได้ครับ หากคุณลูกค้าสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้ครับ อันนี้มุมมองจากด้านหลังครับ ไปดูยางกันครับว่า ล้นไหมครับกับซีรีส์ยางที่กล่าวมาสักครู่ครับ ยางซีรีส์ที่กล่าวมาสักครู่เลื่อมๆนิดนึงครับ ไม่ถึงกับล้นมากครับ ถ้าเทียบก็ ไม่โดนโบกแน่นอนครับผ่านด่าน มาดูอีกมุมครับ มุมด้านข้าง เดี๋ยวพาไปดูรอบๆกันครับ ดูทรงด้านข้างกันแบบเต็มๆคันนะครับ ด้านข้างครับ มุมด้านหน้า สี่สิบห้า องศาครับ มุมด้านหน้าแบบตรงๆครับ โอเคครับ หากใครชอบก็ฝากกดไลค์ครับ กด Subscribe เพื่อดูคลิปถัดไปนะครับ ว่าจะมีรถรุ่นไหนเกรดไหนออกจากโชว์รูม ISUZU หาดใหญ่สำนักงานใหญ่ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ